โอ้ไปกับ สองพัน กิโล
เป็น FC ของพี่ป๊อกมาสองปีแล้ว ที่นี่น่าจะเป็นที่สุดท้ายของผม สุดท้ายของผม สุดท้ายของผม
อันนี้เดินทางมาจากไหนครับ
อ่า อุ้มผางจังหวัดตากครับ
โอ้กี่กิโลครับ
เก้าร้อยกว่าโลครับ
ไปกับ สองพัน กิโล
ครับผม
โอ้โหทำไมถึงตัดสินใจมาที่นี่ครับ
เป็น FC ของพี่ป๊อกมาสองปีแล้ว ที่นี่น่าจะเป็นที่สุดท้ายของผม
โอ้โห
แล้วก็น่าจะไม่ใช่ไม่ใช่ผมคนเดียวนะ น่าจะมีคนต่อจากผมไปครับ
อ่า แล้วเป็นไงครับพอมาแล้วได้โปรโมชั่นอะไรบ้าง
ก็ก็สิบไร่แสนครับ
ได้จริงไหม
ได้จริงครับ
แล้วชุดนี้ของแต่งเป็นตัวท็อปสุดนะแล้วเขาคิดอะไรเพิ่มไหมครับ
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ก็สิบบาท
ครับผมสิบบาทจบครับ
จบนะแค่นั้นเลย
ครับผม
แล้วออกยากไหม
ก็ไม่ยากครับ
นานไหมกว่าจะผ่านเคสพี่
ไม่นาน
ไม่ถึงวัน
<laughs> อ่าครับผม
นะครับก็นี่แล้วก็มารับรถได้เลยนะครับแล้วคนคงคนค้ำอ่ะพี่
ครับ ไม่มีครับ ไม่มีซื้อคนเดียวครับซื้อคนเดียว
อ่าฟอร์จูเนอร์นะ ฟอร์จูเนอร์ที่ขึ้นชื่อว่าต้องใช้คนค้ำเอกสารยุ่งยากมากมาย
อ่า อืม เนี่ย
เป็นไงพี่
ไม่ยาก
ตามนั้นเลย
ตามนั้นเลยครับ
ได้ครับได้โอเคครับวันนี้ขอบคุณมากครับอ่ะใครอยากได้งี้กดเลขเจ็ดเข้ามาฮะเจ็ดที่นั่งครับก็เลยขายเจ็ดแสนครับเป็นไงของแท้ครับวันนี้
ขอบคุณครับ